วันนี้สอนฟรี สอนฟรีแต่ว่าเนื้อหาแพง โอเคไหม ระบบจ่ายไฟในโรงงานเป็นแบบนี้ครับ หม้อแปลง นะครับ โดยทั่วไปเขาจะใช้สัญลักษณ์ TR คือ transformer นะใช้สัญลักษณ์ TR ถ้ามีหลายหม้อ คือถ้าภาษาแบบทางการจริงๆเขาเรียกว่าเครื่องนะหม้อแปลงหนึ่งเครื่องสองเครื่องสามเครื่องนะครับ เพราะเขาถือว่าหม้อแปลงเป็นเครื่องจักรเครื่องหนึ่งในโรงงาน แต่ว่าในภาษา engineer เราเนี่ยก็เราก็เรียกเป็นหม้อแปลงกี่ลูกกี่ลูกกี่ตัวกี่ตัวก็แล้วแต่ตามความเข้าใจนะครับ อ่ะหม้อแปลงนะครับ ถ้ามีหลายเครื่องก็ TR 1 TR 2 TR 3โอเคไหมนะครับหม้อแปลงนะครับเป็นของโรงงานเราเป็นของเอกชน ด้านนอกเนี่ยก็จะเป็น สายแรงสูงจากการไฟฟ้ามาถูกไหมไฟฟ้าจ่ายไฟแรงสูงมา จ่ายมาสามเส้น สามเส้น RST เฟส1 2 3จ่ายมาสามเส้น เป็น hot line เขาเรียก hot line hot line เส้นมีไฟสามเส้น ครับ แล้วก็หม้อแปลงเราครับ ก็รับไฟจาก การไฟฟ้ามา แล้วเอามาทำอะไรครับ เอามาแปลงเป็นจากแรงสูงเป็นแรงต่ำนะครับ แปลงจากแรงสูงเป็นแรงต่ำ ออกมาที่ตู้ MDB ตู้ main หรือสวิตช์บอร์ด แปลงไฟจากแรงสูง เป็นแรงต่ำ และจ่ายมาที่ MDB อันนี้เรียกว่าสาย main หรือสายประธาน get ไหมทีนี้ get ไหม นะครับ get ไหม นะครับไอ้ที่ผมไล่สายประธานสาย feeder วงจรย่อยอะนะครับ สาย main อยู่ตรงนี้ ทีนี้จาก MDB ครับ มันก็แยกย่อยไปอีกเป็นตู้ย่อยใช่ไหม เป็นตู้ย่อย DB 1แต่เป็นตู้ย่อยแต่ละฝ่ายแต่ละแผนกแต่ละส่วนโรงงานใช่ไหมนะครับ DB 2 DB 3แล้วแต่ เป็นตู้ย่อย นะครับ สายพวกนี้ครับ เราเรียกว่า สาย feeder ครับ หรือสายป้อน ตามทันไหม ตามทันไหมใครตามทันกด5มาครับโอเค ทีนี้จาก DB ครับ DB แต่ละจุดเนี่ยมันก็จะไป load center ไป LC หรือไป DB ย่อยอะไรก็แล้วแต่ นะครับสมมุติมาที่ LC คือ load center ครับปกติ load center ก็จะเป็นตัวสุดท้าย มันจะมีเบรกเกอร์ย่อยใช่ไหม load center มีเบรกเกอร์ย่อยนะครับ แล้วก็ load center จะไปที่ โหลดใช้งาน ก็คือมอเตอร์3เฟส เป็นแอร์ เป็นเครื่องจักรเป็นหลอดไฟ เป็นปลั๊ก เป็นอะไรก็แล้วแต่ ทุกอย่างที่ใช้ไฟตรงนี้เราเรียกว่าโหลด โอเคไหมเราเรียกว่าโหลด เรียกว่าโหลดนะครับ เพราะฉะนั้นสายตรงนี้ครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ ตรงนี้เราเรียกว่า วงจรย่อย หรือ branch circuit วงจรย่อย นี่คือตำแหน่งมัน